ตะวันลับขอบฟ้า เมืองสุวรรณคูหาเงียบสงัดแต่ความมืดมิดซ่อนอันตรายรอคอยอยู่เบื้องหลัง
ตรง แสดงความเคารพรองผู้บังคับการข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรสุวรรณคูหาเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจรบกู้ภัย มือลง
ไม่เคยหวั่นหวั่นไหว
ตามระเบียบ วัด
ผู้แทน ส่วนราชการ ส่วนเอกชนในพื้นที่ ที่ เคารพรักระดมกวาดล้างอาชญากรรม ในห่วงเทศกาล ลอยกระทงและฮาโลวีนนะครับ ซึ่งเป็นการปฏิบัติเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน มาปีนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น นโยบายที่ดี ซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และตำรวจภูธรภาค 4 รวมถึงพจว.หนองบัวลำพูนะครับ มีความเป็นห่วงมาเพื่อ ดูแลความสงบเรียบร้อย ให้ชาวอำเภอสุวรรณคูหาของเรานะครับ และสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ทำหน้าที่ด้วยความ ปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีความเจริญมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณครับ
แถวตรง
ไม่เคยหวั่นไหว
ขอชื่นชมนะ มันทำให้ รถที่ขี่มาไกลๆเนี่ยมองเห็นได้ชัดในระยะ 300-500 เมตรนะครับ
อันนี้
กายมา
อันนี้ทีมเป็นชุดปฏิบัติการพิเศษของกองทัพ
ถ้าขาดกู้ภัยไปเนี่ยก็คือ ใครที่ไม่มารับยาก็แจ้งตำรวจไปรับตัวมาเลยนะ ใครไม่รับยาเดี๋ยวตำรวจไปรับตัว นะ
ตะวันลับขอบฟ้า เมืองสุวรรณคูหาเงียบสงัดแต่ความมืดมิดซ่อนอันตรายรอคอยอยู่เบื้องหลัง เหล่าข้าราชการผู้พิทักษ์สันติยืนหยัดอย่างอ้อมอาจ ปืนในมือแน่นพร้อมปราบปรามเหล่ามิจฉาชีพทุกสายตำรวจสุวรรณคูหา เหล็กกล้าแกร่งไม่เคยหวั่นหวั่นไหว ปกป้องประชาชนด้วยใจที่มุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดกลางวันหรือกลางคืนพวกเขายังคงเฝ้าดูแลความสงบเพื่อให้เมืองนี้ปลอดภัยและมีความสุขอย่างยั่งยืน รถสายตรวจวิ่งปูพรมทั่วเมืองสอดส่องดูแลทุกซอกทุกมุม จับโจรผู้ร้ายค้ายาเสพติด ปราบปรามอย่างเด็ดขาดไม่ไว้หน้าแม้เหนื่อยล้าแต่พวกเขาก็ยังคงทุ่มเทอย่างเต็มที่ เพื่อความปลอดภัยของประชาชนในเมืองสุวรรณคูหา